แล้วคนกับพ่อนี่ก็กลัวนะครับจนตัวสั่นนะครับขอนะครับ FC นะก็โอ้ยกมือไหว้เลยนะไม่รู้จะกลัวอะไรขนาดนั้นนะครับ ถ้าตากลัวขนาดนั้นนะครับถึงขั้นกับยกมือไหว้ขอ FC อย่ากดยกเลิกติดตามนะครับ นี่นะครับตานะครับเลิกเล่นเถอะนะครับนะ ก็จะไปหลงไหลนี่ก็เห็นไหมเราหลงไหลเหมือนกันนะครับมันกลับตาลปัตรนะครับ FC ส่วนหนึ่งก็ไปหลงไหลนะครับลูกเขยนะครับแล้วตาเนี่ยก็กลับไปหลงไหล FC นะครับเป็นยังไงล่ะครับนะครับมันกลับตาลปัตรกันไปคนละทิศละทาง นะครับ นะครับบ้านสี่หลังเนี่ยนะครับแล้วไอ้วงแหวนรอบนอกก็พยายามจะดึง FC เหล่าเนี่ยนะครับเข้าไปหลงไหลนะครับไปด่าบ้านสามหลังเนี่ยนะครับ ไปว่าเขาถ้าเขาไม่ผิดนะครับมันก็เป็นบาปเหมือนกันนะ ครับเขาไม่มีความผิดอ่ะมันก็เป็นบาปเหมือนกันนะแล้วลุงมงคลเนี่ยไปด่าจำเลยแม่งลุงมงคลก็บาปไม่บาป นะครับลุงมงคลด่าเจ้าตามเจ้าหน้าที่บ้านเมืองนะครับลุงมงคลทำพูดตามเจ้าหน้าที่บ้านเมืองเจ้าหน้าที่บ้านเมืองเขาบอกว่าไอ้จำเลยนะมันเป็นคนผิดนะครับมันอุ้มน้องไปปล่อยนะก็น้องอดอาหารตายนะครับมันยังรู้เลยนะครับว่าน้องขาดอาหารนะครับสงสัยนะครับคนร้ายหมดอาหารให้น้องกินน้องเลยอดอาหารตายเห็นไหมล่ะนะครับมันรู้หมดอ่ะนะครับ นะครับเห็นไหมล่ะแปลกไหมล่ะนะครับเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับนะโอ้นะครับมันกี่ทุ่มกี่ยามแล้ว นะครับแม่บ้านก็เรียกแยกๆแล้วนะครับว่า อิ้ว นะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับนะวันนี้นะครับลุงมงคลจะขอลงก่อนนะครับลืมดูเวลานะครับมันจะเที่ยงคืน นะครับจะเที่ยงคืนแล้วนะครับนะนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราพบกันใหม่นะครับนะใครที่ยังไม่ได้กดไลค์เช็คนะครับเช็คก่อนนะครับนะเช็คก่อนกดไลค์ก่อนที่จะลงป้าเรียกไปตบยุงให้นะครับเดี๋ยว นี่ก็ ปังอย่างเงี้ยนะครับ ลุงพูดแล้วเรื่องจริงนะครับจริงๆนะครับนะครับบอกกับไปนอนก่อนเลยลุงนะครับว่า นะครับเดี๋ยวจะเปิดนะครับให้ดูเก้าอี้ไปสักครึ่งชั่วโมงคุยกันไปเรื่อยๆนะครับว่า อิ้วนะ ไม่ได้นะครับ FC จู่ๆลงเนี่ยนะเดี๋ยว FC จะคุยจะไม่ได้บอกได้ลากันเลยนะครับนะเดี๋ยวจะไปก่อนนะคะ นะครับชูชีสวัสดีนะคะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คุยกันไปก่อนนะครับนะ จะเอาไปจำนำนะครับ <laughs> ไปแอบดูพี่หลวงมานะครับโอ้นะครับพี่หลวงจะลงแล้ว ลงห้ามลงวันชัยพุ่มขจรโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้นะ สมน้ำหน้าเห็นไหมนะครับเผลอแป๊บเดียวนะครับเอาผ้าออกจากหำยุงกัดหำเลยครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนะ เห็นไหมมันไม่ใช่เรื่องธรรมดานะนี่ นะครับ นะครับไอ้โรงเนี่ยมันกัดแล้วมันคันนะครับ นะ แล้วก็ฝันดีครับลุงมงคลนะครับพรุ่งนี้เจอกันใหม่กับจุกกู้จุกกู้ค่านะครับคุณพงศิรินะครับขอบคุณมากนะครับไม่มีแล้วนะครับพลาดท่านะครับพระเอกตายตอนจบนะครับโดนยุงกัดหำตอนจบนะครับเนาะ เน้นเกานอกผ้านะครับไม่ได้เกาข้างในนะ ไม่เหม็นนะครับนะให้เหม็น มันจะไปเหม็นได้ไงเกานอกผ้านะครับ <laughs> ว่า ติดตานค้านะครับพูดทาทองนะโอ้มาไม่ทันแล้วนะครับวันชัยนะครับภูมิขจรนะครับ ลุงกลัวป้าเหรอเฮ้ยเรื่องอะไรนะครับนะครั้งนี้แล้วก็เล่นมาซะจน นะครับอ่านเลยนะครับ <laughs> ว่า อิ้วนะ นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คงจะได้ ลงคลิปตอนเช้าได้นะครับเนาะ นะครับธุระก็ปะปังก็เสร็จแล้วนะครับธุระปะปัง ทั้งหลายอาชลาบ้านสวนหอนนะครับว่า อิ้ว นะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับลุงมงคลชาแนลนะครับ ก็จะขอลงก่อนนะครับขอบคุณ FC ทุกคนนะครับแล้วก็ ขอขอบคุณนะครับ สมาชิกช่องนะครับสมาชิกของช่องทุกๆคนนะครับที่สนับสนุนช่องลุงมงคลนะครับชาแนลนะครับขอบคุณมากนะครับเนาะสวัสดี